ก็สวัสดีครับ มาพบผมเช่นเคยกับผมปรัชญาในช่องของ TUMChannel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวข้องกับการดูขนาด และนามสกุลของไฟล์ภาพและวิดีโอที่บันทึกอยู่ในเครื่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งในโดยปกติเนี่ยในแอป Gallery เนี่ยมันจะไม่สามารถดูได้ใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้นะครับจำเป็นที่ต้องดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า googlephoto นะครับ บางคนอาจจะเคยใช้แล้วแหละนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดติดตั้งกันแล้ว เราไปคุยเทคนิคกันเลยครับ ก็โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดแอป googlephoto มาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ Google ก็จะถามว่าเนี่ยเราต้องการให้ googlephoto นะครับ เข้าใช้งานรูปทุกรูปภาพของเราหรือเปล่านะครับ แน่นอนแหละครับ เราจะเอาไปดูรูปภาพเราก็ต้องเลือก ให้สิทธิ์ในการ ถึงเข้าถึงรูปภาพนะครับ โอเค อนุญาตให้ถึงเข้ารูปภาพทั้งหมดนะครับวันที่สอง นะครับ ทีนี้นะครับก็จะถามว่าให้ googlephoto เนี่ยแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ ผมขอเลือกไม่อนุญาตแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่อยากให้แจ้งเตือนแล้วกันนะครับ บางคนอาจจะแจ้งเตือนก็คลิกอนุญาตก็ได้นะครับ ผมเลือกไม่อนุญาตแล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ใน Google เนี่ยเขาก็จะให้เราล็อกอินบัญชี Gmail นะครับ ซึ่งจะใช้บัญชี Gmail ไหนก็ได้นะครับ อ่า ผมใช้บัญชี Gmail นี่แล้วกันนะครับ อ่า ผมผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ในเครื่องผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ในส่วนที่เขียนว่าสำรองข้อมูลนะครับ ในนามนี้หรือเปล่านะครับ หรือไม่ต้องสำรองข้อมูลนะครับ ซึ่งการสำรองข้อมูลในที่นี้ก็คือ อ่า googlephoto เนี่ยก็จะซิงค์รูปภาพแล้วก็วิดีโอที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเราเนี่ยครับ ขึ้นไปอยู่ใน Google Photo นะครับ ซึ่งก็จะใช้พื้นที่ของ Google Drive นั่นแหละนะครับ ใครที่อยากสำรองก็สำรองได้เลยนะครับ แต่ผมไม่สำรองดีกว่านะครับ เพราะว่าผมแค่เอามาดูรายละเอียดของรูปภาพเฉยๆนะครับ ผมขอคลิกไม่สำรองนะครับแต่เดี๋ยวไปปรับอีกทีนึงได้นะครับ ผมคลิกไม่สำรองข้อมูลดีกว่านะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าหน้าตาหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปภาพในแกลเลอรี่ของเรานั่นแหละนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ <coughs> ทำคลิปนี้ก็คือนะครับ เพราะว่าในระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยนะครับ ในแกลเลอรี่เนี่ยครับ มันไม่สามารถที่จะดูรายละเอียดของรูปภาพได้เลยนะครับเต็มที่ก็แค่ดูวันถ่ายวันที่ถ่ายใช่ไหมครับ รายละเอียดในที่นี้ก็คือขนาดแล้วก็นามสกุลของมันนะครับ นามสกุลของไฟล์ภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ googlephoto นี่แหละช่วยนะครับ ซึ่งใน googlephoto เนี่ย ค่อนข้างจะแสดงรายละเอียดของรูปภาพได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการดูตรงไหนนะครับ ง่ายๆครับเราแค่คลิกเข้าไปที่ googlephoto นะครับ อ่าแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะดูรายละเอียดนะครับ เช่นผมอยากดูรายละเอียดรูป รูปนี้ละกันนะครับ เราก็เลือกรูปภาพเข้าไปนะครับ อ่าเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าจะมีนะครับปุ่มจุด สาม จุดด้านบนขวานะครับ อ่าแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แค่นี้เลยนะครับ รายละเอียดของรูปภาพรูปนี้นะครับ ก็จะแสดงให้เราเห็นบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอเค ครับบริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งสังเกตดูว่ารายละเอียดของรูปภาพรูปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะแสดง ให้เราทราบได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากดูรายละเอียดบนสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งใน Android เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า googlephoto เนี่ยน่าจะติดมาพร้อมกับเครื่องเลยนะครับ พร้อมกับระบบปฏิบัติการเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้รายละเอียดของรูปภาพมีอะไรบ้างมี สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนบนนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ ก็คือแสดงแสดงชื่อรูปเห็นไหมครับ ชื่อรูปแล้วก็นามสกุลนะครับ เป็นนามสกุล HEIC นะครับ ตอนนี้ซึ่งผม ซึ่งผมถ่ายนะครับ ซึ่งผมถ่าย โดยใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับ โดยใช้กล้องหน้า โดยตั้งเป็นโหมดประสิทธิภาพสูงไว้นะครับ ไฟล์ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ HEIC นะครับ จำนวนพิกเซลใช่ไหมครับ แล้วก็นี่แหละจำนวนพิกเซลแล้วก็รายละเอียดของมันนะครับ ผมถ่ายภาพในแนวตั้งเนาะ แล้วก็ขนาดของไฟล์เห็นไหมครับ ครบถ้วนเลยนะครับ สิบสองล้านพิกเซลในแนวตั้งนะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์ประมาณนี้นะครับ ผมเคยพูดเรื่อง HEIC ไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูย้อนเดี๋ยวเข้าไปดูย้อนหลังกันนะครับ อ่านี่ส่วนแรกนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คืออันนี้น่าสนใจมากนะครับ ส่วนนี้ก็คือบอกเลยนะครับว่าถ่ายด้วยอุปกรณ์ใด ตอนนี้ผมถ่ายใน iPhone เจ็ด Plus นะครับ โดยใช้กล้องหลังนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ บรรทัดที่สองเนี่ยก็คือบอกรายละเอียดของการถ่ายไว้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูรับแสง speed shutter ความยาว focal length แล้วก็ ไอ เอส โอ ที่ถ่ายตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ผมเปิดแฟลช ก็เลยเป็น ไอ เอส โอ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ดีมากเลยนะครับ ผมคิดว่าดีมากนะครับ อ่าเรารูปอื่นบ้าง ถ้าเกิดอยากดูรูปอื่นเราก็แค่เลื่อนไปทางขวาครับ แค่นี้เลยนะครับ รูปนี้ผมถ่าย กล้องเดียวกันเลยนะครับ แต่ผมถ่ายในโหมดเข้ากันได้นะครับ ไฟล์ภาพมันก็เลยเป็นไฟล์ JPEG นะครับ เจ พี จี นะครับ ความละเอียดเท่ากันนะครับ แต่ขนาดไฟล์จะใหญ่ดูสังเกตดูนะครับ เห็นหมดเลยนะครับ เห็นหมดเลยนะครับ อ่า เห็นหมดเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ นำไฟล์นั้นไปไปใช้งานต่อนะครับ เราจะได้รู้ว่า ไฟล์นั้นเนี่ยมันเป็นไฟล์ประเภทไหนนะครับ มันเป็นไฟล์นามสกุลอะไรนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ไป sync กับโน้ตบุ๊กหรือว่าเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ในแอปนี้ง่ายๆนะครับ เป็นแอปฟรีด้วย วิดีโอก็เห็นเหมือนกันนะครับ อ่าวิดีโอก็บอกข้อมูลหมดเลยนะครับวิดีโอก็บอกข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ไอ้ googlephoto เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ ดูรายละเอียดของรูปภาพไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือวิดีโอที่ถ่าย หรือแม้แต่ ภาพภาพถ่ายที่เป็น รูปภาพที่เราเซฟมานะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับ อันนี้ผมแคปหน้าจอมานะครับผมผมเซฟรูปมานะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดได้เลยนะครับ ง่ายดายมากนะครับ ง่ายดายมาก อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมแคปหน้าจอเห็นไหมครับ ก็จะเห็นรายละเอียดหมดเลย บอกขนาดของไฟล์ด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับข้อมูลนี้อาจจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับผู้ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับ หากข้อมูลผมผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์จัดเต็มใต้โพสต์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงวินาทีนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ